สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ รถบ้านนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้ ออโต้หมื่นกว่าบาท Spacy i นะครับ รถบ้านมือเดียวครับผม ข้อมูลที่เราพูดไปนี้เป็นข้อมูลจริงหมดนะครับไม่มีโกหกไม่มีเสริมแต่งไม่มีโอเวอร์อะไรนะครับ เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยนะครับกดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติม ถ้าไม่จริงตามที่เราพูด รับผิดชอบทุกคำพูดนะครับเอามาคืนเลยนะครับ รถคันนี้เขาเรียกรุ่น Spacy i นะครับ หัวฉีดหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีนะครับ แต่ว่าหนึ่งร้อยสิบห้าเอ้ยหนึ่งร้อยสิบนะหนึ่งร้อยสิบไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบห้าพูดผิด ของฮอนด้าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบก็เหมือนกับคลิกหนึ่งร้อยสิบนะครับ ล้อซี่ลวดนะครับผม รถคันนี้จดปี ห้าหกพฤษภาห้าหก รถบ้านมือเดียว ชุดสีก็มีริ้วรอยนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแต่ไม่มีล้มไม่มีชนหนัก เครื่องดีศูนย์ดีตรวจสอบให้หมดครับ ไม่มีไม่มีรอยแต่มีริ้วรอยนะครับมีรอย ขูดขีดเยอะหน่อยนะครับมีเหมือนกันรถเป็นสีดำนะครับ ล้อซี่ลวด สภาพยางก็ขายตามนี้เลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสำคัญสุดก็คือเครื่องดี สีพอได้ เบาะนี้หุ้มใหม่นะครับเรียบร้อยนะครับ ติ๊กเกอร์นี้ก็ติดให้ใหม่นะครับมาถึงไม่มีติ๊กเกอร์นะผมติดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ท่อเดิม ล้อสี่ลวดยางหลังก็ประมาณเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังเอาไปใช้งานได้อีกหน่อยครับ เครื่อง สภาพเครื่องก็ยัง ใช้งานได้สบาย ป้ายกทม ระบบไฟระบบเบรกตรวจสอบให้หมดนะครับสมบูรณ์ใช้งานได้หมดนะครับ ส่วนชุดข้างนี้เม็ดสายพานเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ มีสตาร์ทเท้า ด้วยนะครับคันนี้เนี่ยตรงนี้ ดีนะครับเผื่อแบตอ่อนแล้วจะได้สตาร์ทได้ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ รถสิบปีแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช้รักษาอยู่ภาษีหกหกนะครับพฤษภาหกหก ไม่ยังไม่ได้ต่อให้นะครับไม่ได้ต่อให้ ส่วน ชุดกระเป๋าด้านใน ก็ยังดีอยู่นะครับก็มีริ้วรอยบ้าง แต่ไม่ถึงกับแตกหักอะไรอย่างนี้ ด้านซ้ายนี่ก็ดีอยู่ เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ สำคัญสุดก็คือเครื่องดีสีสวยเอ้สีพอได้ ศูนย์ดีเครื่องดีไมล์ตอนนี้หกหมื่นแปดพัน หกร้อยหกสิบสามนะครับ ไมล์น่าจะแท้ด้วยนะครับประมาณนี้ครับตรวจสอบให้แล้ว เครื่องดีสตาร์ททีเดียวติด ไม่มีควันขาวนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มๆอยู่นะครับ อันนี้เปิดราคาขายที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มเขียวชุดโอน พร้อมนะครับผม ขาย ขายได้แต่เงินสดนะครับเงินผ่อนไม่ได้กันเพราะว่าสิบปีแล้ว จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ครับผมขอบคุณมากครับ